สวัสดีค่ะ เคนไลฟ์ออนแอร์กลับมาแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะกลับมาตอบคำถามอีกครั้งนะคะอืมหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็ออกมาเพื่อยืนยันนะคะว่าแขกก็ยังคงมีชีวิตอยู่ที่ผ่านมาหายไปไหนนะคะ ก็คือ ก็ซุ่มอ่านหนังสืออยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเออ ปีนี้ที่ไทยก็เออยกเลิกสอบ เจ แอล พี ที แล้วนะคะ ก็ช้ำรักกันไปอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ก็ยังมีศูนย์สอบเอ่อที่ขอนแก่นนะคะ เปิดให้สอบอยู่ ระดับ เอ็น หนึ่ง แล้วก็ เอ็น สอง นะคะ ที่ขอนแก่น แต่ก็จะมีแบบว่ามาตรการ ให้เราแบบ เขาเรียกว่าอะไรดีอะป้องกันโควิดอะเนาะ จะต้องแบบว่าฉีดวัคซีนครบสองโดสแล้วนะคะ แล้วก็เหมือนมีแบบใบยืนยันเนาะ หรือว่าในกรณีที่เรายังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็คือจะต้องตรวจ พี ซี อาร์ ไปนะคะ ก็คือผลก็คือจะสามารถใช้ได้ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนั่นเองนะคะ อืม สำหรับเอ่อเพื่อนๆหรือพี่ๆน้องๆที่แบบจะอยากสอบ เจ แอล พี ที หรือว่า อืม เขาเรียกว่าอะไรดี日本語の能力試験สอบวัดระดับ <laughs> สอบวัดระดับนะคะ เพื่อความไม่ตุยนะคะ รอบหน้าก็ลองแบบสมัครที่ศูนย์ขอนแก่นดูนะคะ เพราะว่าเขาก็ยังเอ่อเปิด ให้เราแบบสามารถได้เข้าไปสอบได้อยู่เผื่อมันแบบจะจำเป็นกับ การทำงานของเราจริงๆนะคะ ในอนาคตก็ลองดูแล้วกันนะคะ แต่แขกคิดว่า หลังจากที่เข้าไปอ่านคอมเมนต์ใน ศูนย์สอบต่างๆแล้วนะคะ ก็มีคอมเมนต์ที่ รุนแรงนะคะ มาคุมากมายอยู่เหลือเกินนะคะ ครั้งที่สามก็คงจะไม่มีแล้วแล้วนะ แขกคิดว่า กลับมานะคะ หลังจากนอกเรื่องไปแล้วเมื่อกี้นี้ โอเค คำถามก็คืออันนี้ก็ ก็มีน้องๆนะคะ ที่ทำงานอยู่ในญี่ปุ่นอยู่แล้วนะคะ ในตอนนี้มีความสนใจในวีซ่าทักษะเฉพาะทางเพื่อที่จะมาในสายเดียวกันกับแขกนี่แหละ ก็ยังไม่ได้สอบ เอ็น สี่ นะคะ อืม ก็เลยถามแขกเข้ามา ว่าจะต้องมี เอ็น สี่ ใช่ไหมอะไรเงี้ย กว่ามันจะเปิดสอบอีกครั้งก็อีกตั้ง หกเดือนแบบนี้นะคะ อีกตั้งเจ็ดเดือนแปดเดือนอะไรเงี้ย ก็คือปีนึงมันก็ <laughs> เปิดสอบแค่สองครั้งเท่านั้นนะคะ แต่ เนาะ ถ้าเกิดว่าเราได้แบบว่าสัมภาษณ์อะไรกันแล้ว ได้คุยกับนายจ้างแล้วเขา confirm ว่าแบบ เขาจะจ้างเราในวีซ่านี้แล้วนะ มันก็มีตัวตายตัวแทนของ เอ็น สี่ อยู่นะคะ ซึ่งหลายๆคนในนี้ก็อาจจะรู้แล้วล่ะ ว่านั่นมันก็คือ เจ เอฟ ที นะคะ อืม ก็คือมีสอบ ในหลายๆประเทศมากๆนะคะ ในตอนนี้เนาะ แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเขาแบบว่าก็เปิดสอบเป็นปกติอยู่แล้ว ซึ่งในไทยเองเนี่ยเราก็ยังเปิดสอบนะคะ ตอนนี้ก็คือจะมีอยู่ในทุกๆเดือนเนาะ ก็คือสำหรับคนที่ต้องการที่จะใช้ตรงนี้นะคะ เอ็น สี่ หรือว่าผลการทดสอบภาษาญี่ปุ่นขั้นพื้นฐานตรงนี้เนี่ยก็ลองเข้าไปส่องดูนะคะ ก็คือ search เลยตอนนี้นะคะ แขกก็จะไม่พูดถึงรายละเอียดนะ เพราะว่า ให้เพื่อนๆเนี่ย เข้าไป search ดูกันเองก็แล้วกันนะคะ เพียงแค่พิมพ์คำว่า เจ เอฟ ที ใน Google นะคะ เขาก็จะแบบ มีเว็บไซต์นะคะที่ เขียนอธิบายไว้อย่างดีนะคะ แล้วก็เรียบร้อยมากๆนะคะ อยู่ในนั้นนะคะ อธิบายไว้อย่าง แจ่มแจ้งกระจ่างนะคะ ทั้ง ระยะเวลาในการสอบนะคะ สอบที่ไหนนะคะ สอบที่ไทยหรือว่าสอบที่ญี่ปุ่นนะคะ เปิดสอบเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็กำหนดการสอบวันไหนนะคะ เออ เนาะ แล้วก็ มีทั้งคำถามตัวอย่างด้วยนะคะ มีแบบบอกลำดับขั้นตอนการสอบและ ใดๆนั้นนะคะ ก็มีเคล็ดลับตัวช่วยอะไรมากมายนะคะ ให้เราสามารถสอบผ่าน เจ เอฟ ที ได้อย่างราบรื่นนั่นเองเนาะ เออ สำหรับแขกนั้นนะคะ ไม่เคยสอบ เจ เอฟ ที นะคะ แขกก็เลยไม่รู้ว่าขั้นตอนของมันเป็นยังไงนะ แต่คิดว่ามันก็สามารถที่จะดำเนินได้ง่ายอยู่พอสมควรนะคะอืมลองเข้าไป search ดูนะว่ามันเป็นยังไง โอเค มันใช้แทนกันได้นะคะอืม เอ็น สี่ กับ เจ เอฟ ที นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็รองรับนะคะ แล้วก็เขียนไว้ตรงนี้เลยนะคะ แบบ แจ่มแจ้งนะคะ จุดเด่นข้อที่สองของเขาก็คือสามารถใช้ยื่นขอแรงงานทักษะเฉพาะทางหมายเลขหนึ่งได้ นั่นก็คือ วีซ่าที่น้องๆกำลังสนใจนั่นเอง โอเค ประมาณนี้เป็นต้นนะคะ ก็ ออกมาให้เออ น้องๆได้เออชื่นใจไว้ตรงนี้นะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเออจะชื่นใจหรือจะอะไรนะคะ <laughs> เอาเถอะนะคะ สำหรับคนที่สอบผ่านแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะเออเนาะทั้งสอบผ่าน เจ เอฟ ที ไปแล้ว แล้วก็ ทักษะเฉพาะทางไปแล้วเนาะทั้งที่แบบว่าเออเข้ามาดูในนี้หรือว่าแบบจะสอบผ่านเองหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็คือ ขอแสดงความยินดีมากจริงๆเนาะหลังจากนี้ก็ลุยหางานกันต่อไปค่ะ แต่สำหรับคนที่ได้งานแล้วเนาะหลังจากนี้เขาก็จะมีการแบบว่าส่งเอกสารมาเพื่อให้เราดำเนินการแหละ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาเนาะเอกสารที่จะใช้เตรียม เข้าไปในประเทศเขานะคะ ก็จะมีอะไรมาให้เราเซ็นมาให้เราติ๊กมากมายอยู่นะคะ หลังจากนั้นก็ตามขั้นตอนเลยค่ะ ตรวจสุขภาพตามนั้นไปเนาะ อืมตอนนี้ก็ขอให้ใจเย็นกันก็แล้วกันเนาะเพราะว่ามันก็เพิ่งที่จะเขาเรียกอะไรเพิ่งเปิดประเทศอะเนาะอะไรมันก็ยังไม่ได้ลงล็อกนะเนี่ยก็รอไปก่อนสักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขายังต้องจัดการอะไรให้เรามากอยู่นะ เพราะว่าช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงโควิด การที่เราแบบจะบินไปทำงานอยู่ที่นู่นเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมีมาตรการป้องกันพิเศษเกิดขึ้นมานะ ไม่ว่าจะเป็นการกักตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ ใดๆทั้งปวงนั้นก็คือบริษัทจัดหางานหรือว่าบริษัทของเราเนี่ยจะต้องเป็นคนดูแลเราเนาะดังนั้นก็ ให้เข้าใจเขาด้วย ประมาณนี้เป็นต้นค่ะ มาแก่นสารนะคะ สิ่งที่อยากสื่อสารก็ได้พูดไปทั้งหมดแล้วนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณผู้ที่กดติดตามให้แขกด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าหลงเข้ามาเจอกันในรังนี้ ในรังนี้ อย่าลืมกดติดตาม ให้แขกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เราเจอกันใหม่